นะคะ ก็วันนี้จะมาส่งการบ้านค่ะ ก็ การบ้านเอาปรับสมดุลร้อนเย็นดีกว่านะคะ เพราะว่าหลังจากที่ตัวเองป่วยแล้วก็รักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันไม่หาย ก็ลองมาเรียนพวท.รุ่น2แต่เรียนได้แค่5วันเพราะว่าเข้ามาตอนหลังก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็มาเรียนพวท.รุ่น3เต็มคอร์สแล้วก็ควบกับ เป็นสมัครนิสิตวิชาราม ก็รู้สึกว่าได้ผลค่ะ อาการแสบร้อนกลางอกหายไป ด้วยวิธีการดื่มสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่ทำเองก็ถ้าได้ย่านาง อ่อมแซบมาก็ทำหรือถ้ามีใบเตยก็ทำเนี้ยจะดื่มทั้งวันเพราะตัวเองเป็นคนร้อนมาก ทำแล้วประมาณ7วันอาการแสบร้อนกลางอกหายไปแต่ยังเหลืออยู่คือแสบลิ้นจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่หายไม่ว่าจะทำด้วยวิธีการฉีดน้ำสกัดฤทธิ์เย็นอม เอาไว้หรืออะไรเงี้ยทำดีท็อกอะไรมันก็อย่ากลัวอย่าผลก็เลยยอมรับมันนะคะหายก็หายไม่หายก็ไม่หายแต่ถามว่าตัวเองก็รู้สึกดีขึ้นเมื่อวานจะมีอาการปวดตึงหัวไหล่มาก ก็กลัวซาก็ไม่หาย ก็พอดีเมื่อเช้าปั่น ผักบุ้งกับใบเตยก็เลยลองเอาผักบุ้งกากมันที่ปั่นแล้วนะคะกับใบเตยก็เอามาพอกตรงหัวไหล่อะค่ะแล้วก็พอกอะไรเงี้ย ก็ทำจนกระทั่งมันแห้งอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันนิ่มลงอะค่ะหัวไข่นิ่มลงแต่ก็ยังมีปวดลึกๆอยู่เบาบางอะนะคะแล้วก็นิ่มลงรู้สึกว่าดีขึ้นแต่ไม่หายสนิทแต่ก็ดีขึ้น เลยทำให้ศรัทธาวิธีนี้มากขึ้นถึงแม้ว่ายังจะ ทำได้ไม่ถูกต้องทุกกระบวนการเพราะ เช้าๆเวลาดูท่านอาจารย์หมอเขียวให้กดจุดอะไรเงี้ยคือภาพท่านอาจารย์จะอยู่ไกลอะค่ะกดแล้วก็เอ๊ะถูกจุดไม่ถูกจุดแต่ท่านอาจารย์บอกว่าอะไรที่มันเป็นร่องกดไปเถอะก็กดมันก็รู้สึกเส้นก็ยืดคลายดี แต่ก็ยังไม่ถึงกับว่าหายตรงหัวไหล่นะมันก็ยังตึงเจ็บอยู่ ก็อาการสุขภาพดีขึ้นค่ะตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือแสบลิ้นไม่ยอมหายอะค่ะ แต่ก็วางใจแล้วว่าหายก็หายไม่หายก็ไม่หายช่างมันก็ทำ9เม็ดไปเรื่อยๆเท่าที่ทำได้ ดีกว่าค่ะ น้องนั้นก็คงไม่มีอะไรค่ะส่งการบ้านแค่นี้เพราะเพิ่งเริ่มส่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะพี่ ขอแค่นี้แล้วกันค่ะ
ค่ะอนุโมทนานะคะ
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เอาสมดุล
ส่งถูกไหมคะครบถ้วนไหมคะหรือว่าผิดไม่มั่นใจค่ะ
ไม่มีอะไรผิดค่ะ แค่กล้าขึ้นมาพูดนี่ก็ถือว่าเป็นแรงเหนี่ยวนำให้หลายท่านนะคะ กล้าที่จะทำตามด้วยค่ะนะคะ
สาธุ
ค่ะ
อยากจะบอก นิสิตใหม่ทุกๆท่านนะคะถึงแม้ท่านจะไม่ได้มาเริ่มวันแรกออกแต่ให้ฟังไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอมีรุ่นต่อไปแล้วก็ไปเริ่มวันแรกมันก็ได้กำไรค่ะพอมาฟังอย่างแม่ชีอย่างเงี้ยรุ่น2เข้ามาไม่ทันวันแรกเข้ามาวันที่5แล้ว วันที่1ถึง4พูดอะไรไปเราไม่รู้เรื่องแต่เราก็ฟังไปเรื่อยๆค่ะพอมีพวท3แม่ชีก็รีบสมัครแล้วเข้ามาตั้งแต่วันแรกมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่รู้มากขึ้นและได้ไวขึ้นก็อยากให้เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่ต้องกังวลนะว่าจะทำยังไงอะไรเดี๋ยวฟังไปมันก็รู้เรื่องเองขึ้นมาทีละนิดนะคะแล้วก็ยอมรับว่าศาสตร์นี้ดีมากๆจริงๆก็ให้อยู่ไปเรื่อยๆเพื่อช่วยคนไทยให้พ้นจากทุกข์นะคะอนุโมทนาทุกท่านค่ะสาธุ
สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
มีนักศึกษาเราถามมาในแชทในแชทนะคะ บอกว่าวันนี้มาดายย่าแต่งตัวไม่ใส่ชุดทำงานอยู่ไม่สะดวกเปิดไมค์ไม่สะดวกเปิดไมค์บอกว่าท่านใส่ชุดทำงานอยู่ไม่สะดวกเปิดไมค์ได้ไหมคะนะคะ ก็ได้นะคะ พี่น้องบางท่านก็ไม่ได้เปิดกล้องทุกท่านนะ